ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมเติร์ก TPdoubleU นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำ map map หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า บาบิลันดันเจียน นะครับ ไอ้ map บาบิลันดันเจียนเนี่ยนะครับ มันก็เป็น map ที่ชื่อง่ายๆ เรียกว่า map หัวกะโหลกนะครับ ไอ้เกาะหัวกะโหลกเนี่ยครับ มันอยู่ที่เมืองอีซูนนะครับ สามารถมาได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการมาในหนึ่งครั้งนะครับ มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มนะครับ พอทุกครั้งที่เรากลับไปขายของนะครับ เราก็จะได้เงินมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนี้เป็นแน่แท้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเป็นไกด์แนะนำให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวกันที่ใน map นี้นะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ใน map ที่ บาบิลันดันเจียนนะครับ อยู่ในชั้นที่สี่นะครับ เพราะว่าบาบิลันดันเจียนนั้นมีทั้งหมด หก ชั้นนะครับสำหรับชั้นที่สี่แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นชั้นห้านะครับ แต่ monster ชั้นห้าก็เป็น monster ที่มีเลเวลสูงกว่า map นี้แน่นอนนะครับ สำหรับ map นี้นะครับก็มี monster อยู่จำนวนห้า ห้าตัวนะครับ ที่เด่นๆนะครับ ก็คือ Phen นะครับ Hydra นะครับ แล้วก็ Marina spear นะครับ แล้วก็เป็น Marc นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมแนะนำให้รู้จักนะครับ Sword fish นะครับ หรือไม่ก็ปลาตะเพียนแถวบ้านเรานี่เองนะครับ แล้วก็มอนแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะ skill ที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ สำหรับดันนี้นะครับ เป็นดันที่ โหดร้ายมากๆนะครับ เพราะ monster เนี่ยในบางจุดก็มีเยอะมากนะครับ เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงเลยนะครับ แล้วก็มี skill ที่โหดร้ายอีกต่างหากนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ผมแนะนำเป็น Sword fish นะครับ ไอ้ monster Sword fish เนี่ยครับ มันทำ damage ยังไงกันแน่นะ ไอ้ monster Sword fish นะครับ มันจะทำการร่ายเวทนะครับ ทั้งที่เราวิ่งอยู่เดินอยู่แล้วเราจะอยู่ห่างกับมันนะครับ มันก็จะทำการร่ายเวท water ball ใส่เรานะครับ ไอ้เวท water ball นะครับ ก็จะเป็นเวทเวทหนึ่งของ wizard นะครับ ที่ ที่ พูดปุ๊บมันร่ายปั๊บเลยนะครับ มันเป็นเวทของ wizard นะครับ ที่เมื่อเราอยู่ในน้ำเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำการร่ายเวท water ball ได้ทันทีนะครับ แล้วของ wizard เนี่ยทำเพียง ห้าสิบ ลูกนะครับ แต่สำหรับมอนตัวนี้เนี่ย มันยิงไม่ยั้งนะครับ ผมจะมีรูปขึ้นไว้บอกให้นะครับว่าผมโดนอะไรเข้าไปนะครับ มันเป็น damage ที่สูงมากนะครับสำหรับอาชีพที่มาที่นี่นะครับ ต้องมีค่าเลือดที่สูงพอประมาณนะครับ แล้วก็สามารถหลบ monster ได้ด้วย สำหรับ monster ที่สองนะครับ ก็คือม้าน้ำนะครับ ไอ้ม้าน้ำเนี่ยมันทำการ stun เรานะครับ เวลาเราโดนลุมเยอะๆ แล้วม้าน้ำทำการ stun เรานะครับ ก็จะทำให้เราพบกับจุดจบที่รวดเร็วนะครับ เพราะว่า stun เนี่ยมันมีโอกาสโดนผมเยอะมาก ขนาดค่าฟรีของผมนะครับ อยู่ในช่วงที่ สามร้อยสามสิบสี่ นะครับ หรือว่า ในบางครั้งค่าฟรีผมก็อยู่ในช่วง สามร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นหมวกเพราะหมวกนี้นะครับ ก็ยังโดน stun อยู่ดีนะครับ แล้วก็พูดตามตรงว่า เวลาโดน stun นะครับ ก็ แนะนำให้กดวิ่งให้ทันนะครับ ไม่ก็ทำการตี monster ตัวนั้นให้ตายเสียก่อนนะครับ แล้วเราจะรอดจากตรงนั้นได้ ต่อไปนะครับเป็น Marine Spear นะครับ Marine Spear เนี่ยเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ อยู่ในน้ำที่ไม่มีพิษมีภัยกับผู้อื่นนะครับ แต่ถ้าเราไปโจมตีมันเข้านะครับ มันก็จะทำการระเบิดตัวพลีชีพไปเลยนะครับ ไอการระเบิดตัวพลีชีพเนี่ยครับผมก็ได้ทดลองเลยนะครับ ว่า damage มันแรงรุนรุนแรงแค่ไหนนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันก็รุนแรงระดับหนึ่งนะครับ ก็ใครที่มีเลือดน้อยก็อย่าพยายามไปตีมันเลยนะครับ เพราะว่าการที่ไปตีมันแล้วเราทำ damage ไม่ไม่จบนะครับ มันก็จะทำการไล่เวทเลย แข่งกับเราตีนะครับว่าใครจะจบก่อนกัน ดังนั้นใครที่มี damage ไม่ถึงนะครับ ก็อย่าคิดไปลิไปลองนะครับ ก็อาจจะกลับไปจ่ายอีก ร้อยห้าสิบ เซนเพื่อมาที่นี่ก็ได้นะครับ สำหรับ monster Phen นะครับ Phen เนี่ยนะมันก็ไม่ได้มีความเลวร้ายอะไรนะครับ แต่ Phen เนี่ยมันเป็น monster ที่มีการ์ดราคาแพงนะครับ คนก็เลยลงมาทุบมันบ่อย แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับ ใน map map เนี้ยคนก็ยังไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าคนน่ะก็ยังไม่ค่อยรู้กันว่า map map เนี้ยมันมีอะไรดีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเต็มที่นะครับ ว่า map นี้มีอะไรดีบ้าง นอกจากการผมแนะนำมอนจบไปแล้วนะครับ ผมจะแนะนำถึง item ที่ได้รับจาก map นี้ด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับ การได้รับ item จาก map นี้นะครับ ก็คือการ โอ ซี นะครับ การ โอ ซี ก็คือการขายของจาก map map นี้ที่เราได้มานะครับ ต้องบอกว่าตกรอบละ หนึ่งแสน ถึง สองแสน นะครับ เซนนีต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครมีความขยันหมั่นเพียรขนาดไหนนะครับ แล้วอาชีพที่เหมาะสมนะครับ เป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำให้เป็นอาชีพ Knight นะครับ Rogue นะครับ Ass Crusader นะครับ บี เอส แล้วก็ Alchemist นะครับ ทำไมต้องเป็นอาชีพเหล่านี้นะครับ เพราะเป็นอาชีพที่มีค่า AGI นะครับ เวลาใครเล่นอาชีพเหล่านี้ต้องอัพ AGI แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีค่า strength ที่สามารถฆ่า monster ได้นะครับ ทำไมฮันถึงมาไม่ได้ล่ะ ฮันก็มี AGI นะครับ ฮันก็มาได้ครับ แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเองหน่อยนะครับ เพราะว่า monster มีเยอะมากนะครับ แล้วก็ไล่ skill รุนแรงด้วย คุณก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจจะเอาอาชีพไหนมานะครับ ก็มาได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ monster จากเท่าที่ผมถ่ายถ่ายมานะครับ ก็บอกเลยว่าเยอะนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ สำหรับอาชีพที่ผมแนะนำมาเป็นอาชีพตีใกล้นะครับ มี skill หมู่ล้วนแล้วทุกตัวนะครับ อย่างเช่นอาชีพ บี เอส นะครับ ก็สามารถไปทำ skill รถเข็นชนได้นะครับ ก็ขอ ก็ต้องขอพูดนะครับว่า อ่า skill รถเข็นชนเนี่ยครับ แรงตามน้ำหนักของรถเข็นและค่า Attack บวกกันนะครับ ก็ใส่ของให้ตุน ใส่ของตุนให้รถเข็นหนักเข้าไว้นะครับ แล้วการโจมตีของคุณจะรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอาชีพ Knight นะครับ ก็จะมี skill Bowling Bash นะครับ แล้วก็ Ass มี skill กีมตูดนะครับ หรือว่ากีมทูดนั่นเองนะครับ จะเรียกให้มันน่ารักมันก็แปลกๆนะครับกีมตูด แล้วก็ skill Rogue นะครับ เป็น skill raid นะครับ ก็ต้องมุดดินและ raid นะครับ ใครมีค่า AGI ที่น้อยก็จะโดนการ stop นะครับ stop ก็คือการที่เรากำลังกดมุดดินแล้วเราโดนโจมตีก่อนนะครับ เราตัวเราก็จะไม่ทำการมุดดินนะครับ แล้วก็จะโดน damage อย่างต่อเนื่องจนเสียชีวิตไปได้นะครับ ก็สำหรับอาชีพที่ผมพูดมาเนี่ยครับล้วนแล้วแต่ฟาร์มอย่างดีนะครับสำหรับ มอนสเตอร์ที่นี่นะครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เลเวล ห้าสิบห้า นะครับ การที่เราจะมา map นี้ได้นะครับ เราก็ต้องมีเลเวลที่ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า Merman มีค่าเลเวลที่ หกสิบ นะครับ ถ้าเราเลเวล สี่สิบห้า เราจะไม่ได้ EXP จาก Merman นะครับ ก็ต้องขอให้เป็นเลเวล สี่สิบเจ็ด บวกจะเป็นดีที่สุดนะครับ แต่ที่ผมกะไว้ว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ เพราะว่า ในช่วงเราเป็นคลาสแรกนะครับ เราอาจจะสู้กับมอนสเตอร์ที่เข้ามารุมเราอย่างมากมายไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง โซโล่หรือว่ายืนหามุมเงียบๆเพื่อสู้กับมอนสเตอร์ตัวเดียวนะครับ ใครที่มีพีทนะครับ ก็เอาเดินตามนะดีที่สุดนะครับ เวลาผมเจอผมจะได้ขอ เอ บี ได้ด้วยนะครับ อ๋ออันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัว <laughs> ผมก็ขอ เอ บี ทุกคนที่ผ่านมาทางนี้ครับ เขาก็ใจดีกันล้วนแล้วแต่ใจดีนะครับ บางคนก็ใจร้ายนะครับสำหรับบอทสำหรับ สำหรับ map นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าบอทยังมีไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็จากเท่าที่ดูมาแล้วบอทนี่ก็ตายตายกันเยอะนะครับ เพราะว่า map นี้มันโหดร้ายเกินไปนะครับ ดูอย่างมองตัวนี้เป็นต้นนะครับ ก็นอนตายแบบไม่รู้อิโนอิเหน่นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปก็จะมี บี เอส อีกตัวหนึ่งครับ ที่นอนตายอย่างสาหัสสากรรจ์นะครับสำหรับ item นะครับที่แนะนำมา map บาบิลันดันเจียนชั้นสี่นะครับ ชิ้นแรกผมขอแนะนำเป็นหมวกสเปซนะครับ หมวกสเปซเนี่ยครับมีราคาที่ไม่แพงนะครับ อยู่ในช่วง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน เซนีนะครับ คือเป็นหมวกเก่านะครับ Old Box Hat ก็คือสำหรับหลายคนที่เปิดมาแล้วมันได้ไม่ดีนะครับ แล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะครับ ก็ลองเอามาลง map นี้ดูนะครับ มีคุณสมบัติง่ายๆครับ คือค่า เอ จี ของคุณบวกสามนะครับ แล้วเวลาคุณตีเข้าไปนะครับ ก็จะได้รับ buff ที่เป็นธาตุลมนะครับ ก็คืออาวุธของคุณจะเปลี่ยนเป็นธาตุลม เป็นระยะเวลา สาม นาทีนะครับ ก็ทำให้คุณตีกับมอนธาตุน้ำนั้นแรงขึ้นนะครับ และแถมยังมีสล็อตด้วยนะครับ สล็อตเนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ตามที่คุณอยากจะใส่กันเลย โอเค แล้ว ชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็แนะนำเป็น muff นะครับ สำหรับใครหลายคนที่เป็นสายตีนะครับ ที่ ใช้ skill ก็ได้ หรือว่าคุณจะตีก็ได้นะครับ แนะนำเป็นมัฟ roween นะครับ มัฟ roween เนี่ยครับมีราคาที่ถูกนะครับสำหรับการ์ด roween อยู่ในช่วงราคา สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน เซนีนะครับ มีค่าฟรีบวก ห้า Perfect Dodge บวก สาม นะครับ แล้วก็ตีมอนสเตอร์ธาตุน้ำแรงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีอัตราการคริเพิ่มขึ้นถึง สิบห้า นะครับ แต่ถ้าใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะไม่โชว์ เพราะว่ามันจะคริเฉพาะมอนสเตอร์ประเภทปลาเท่านั้นนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าคุณลงบาบิลันชั้นสี่นะครับ คุณก็จะคริกับมอนสเตอร์ทุกตัวนะครับ แต่ยกเว้นกับ Merman เพราะ Merman เป็นประเภทกึ่งมนุษย์นะครับ ไม่ใช่เป็นประเภทปลา ถุงมือแมวเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วยในเรื่อง VIT AGI DEX Luck บวกหนึ่งนะครับสองข้างก็ช่วยได้เราช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีราคาที่ถูก หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ เซนนีต่อหนึ่งอันนะครับ สำหรับอาวุธนะครับผมก็แนะนำเป็นอาวุธทั่วๆไปนะครับ ใส่อะไรก็ได้ ใครหลายคนที่มานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สร้างพ่อค้าแม่ค้าไว้ใน ไอ ดี สำหรับ โอ ซี Item ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้การ์ดได้ของได้อะไรใช้แล้วมาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าคุณได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้การ์ด Hydra มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ปิดฉากด้วยการที่ว่าผมไม่ได้การ์ด Phen เป็นในครอบครอง แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจแต่อย่างใดนะครับ ผมได้มาหา map ที่หลายๆ คนต้องการนะครับ หลายๆ คนต้องการฟาร์มแบบ private นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอด แล้วก็ฝากในคลิปคลิปหน้านะครับ ในเรื่องคลิปหน้านะจะเป็นอะไรก็ติดตามชมรับชมกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีกับการได้การ์ดเก็บเลเวล Grinding ทุกคน bye bye ครับ